พี่น้อง พี่น้อง ไข่ เยิ้มๆเลย อืม อันนี้ บ่ได้ซื้อมาพี่น้องเฮ็ดเองเด้อ <laughs> ผมลองเฮ็ดเอง แต่ว่าได้ปูมาปูสดๆเลย สั่งมาสั่งตรงมาจากทะเลเลยเนี่ยพี่น้อง <laughs> หวานขนาด แต่ว่างามเดี๋ยวเอาไปทุบกินอีกทีหนึ่งเนาะ